เกษตรร่ำรวย ช่วงโครงการพลิกฟื้นผืนดินเกษตรกรไทย สนับสนุนโดย a m i n a c พอฟาโวเพื่อการทำการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ วันเพ็ญอู่สงนะคะ รับหน้าที่พิธีกรในภาคสนามนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหาดชะอมนะคะอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มาดูกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ประสบปัญหาหนักหนาสาหัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้วงเอ่ยหนอนกอเรื่องตายแล้งภาวะโลกแล้งที่ปีนี้รุนแรงมากๆจริง ๆ เธอผู้นี้มีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้กันยังไง เดี๋ยวมาพบกับตัวจริงเสียงจริงของเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
จำเนียนสิทธิ์น้อย บ้านอยู่หาดชะอม หมู่หนึ่ง ตำบลป่าพุทรา อำเภอขานุ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แล้วพี่ประสบปัญหาจากการปลูกอ้อยนี่มีอะไรบ้างคะ
เจอปัญหาหนักก็คือความร้อน ความแล้ง ปีนี้แล้งจัด
อืม
แล้วก็ร้อนมาก
อือฮึ ร้อนมากเลย
อ้อยเราไม่ค่อยโตและไม่แตก
อืมอือฮึ
แล้วก็ไม่ค่อยขึ้น ปัญหาตามมาอีกทีก็คือ เอ่อ ด้วง ทั้งหนอน
ด้วง
ทั้งด้วง
อือฮึ
ทั้งเชื้อรา ทั้งตายกอ
โอ้โฮ
มันก็จะลุกล้ำเข้ามาของเราเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วปัญหาอย่างอื่นล่ะคะ
ปลูกใหม่ ไถใหม่
ไถใหม่ปลูกใหม่เลย
ซื้อพันธุ์อ้อยใหม่จ้างเขาใหม่
อืม
ไหนจะค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ย ค่ายาที่เราลงทุนไปเนี่ย
อือฮึ
มาก ถือว่ามากสำหรับตัวนี้ อ้อยเนี่ยลงทุนเยอะ เยอะมาก
ไร่ละประมาณ
ไร่ละประมาณ ห้าพัน ขึ้น
ทีนี้ที่ผ่านมาพี่ใช้วิธีในการแก้ปัญหายังไง
วิธีการแก้ปัญหา วันนั้นบังเอิญสหกรณ์ของเราเนี่ย
อะฮะ อะฮะ
บ้านหาดชะอมเนี่ย เขาจัดประชุมกลุ่ม
อือฮึ
พี่ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาแนะนำให้ใช้อะมิแนก
ค่ะ
ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อ จนวัน วันนั้นพี่ไปดูแปลงข้าวของเขา
อะฮะ
ที่เขาใช้อะมิแนก
ที่เขาใช้อะมิเนกไปแล้ว
ที่เขาใช้อะมิแนก ของเขาดี
อืม
แตกกอ แล้วก็เขียวใบชัน ใบตั้งเนี่ย
อืม
ดี ดี ดีมากๆเลย ก็คือประทับใจของเขาละ
ค่ะทั้งหมดของพี่คือร้อยไร่
ร้อยไร่
แล้วใช้ไป
ใช้ไปครึ่งหนึ่ง ห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่
ใช่
เอามาใช้นี่ครึ่งๆนี้เป็นยังไงบ้างคะเอาแปลงเก่าก่อน
ก็คือใส่ยูเรีย
ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ค่ะ
อ่า ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วทีเนี้ยถ้าฝนตก
อะฮะ
ทีนี้หญ้าขึ้นละ
หญ้าขึ้นอีก
ขึ้นอีก พี่ก็ต้องยาฆ่าหญ้า ยาคุม ยาฆ่า อะไรต่ออะไรที่หลายๆอย่าง
อือฮึ อืม
ผสมรวมกันไป
อืม
ฉีด อ่ะ
แล้วมันดีไหมล่ะ
มันก็ไม่กระเตื้องขึ้นเนาะ มันไม่แตก
มันไม่แตกเลย
มันไม่โต มันไม่โตเลย มันไม่แตกแล้วมันก็ตาย พี่ก็คงขาดทุนอะปีเนี้ย
อืม
คาดว่ามันเจ็ดตัน คงเต็มที่แล้วเจ็ดตัน
ต่อไร่ ต่อไร่หรือว่าไง
ต่อไร่
ต่อไร่
ห้าสิบไร่นี่ก็คือได้ไม่เท่าไหร่
เหรอ ในห้าสิบ
ถ้า
ไร่ที่เราไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วแปลงที่เราใช้อะมิแนกอะค่ะ มันเป็นยังไงอะคะ
มันค่อยๆโตขึ้นเขียวขึ้น
อือฮึ อือฮึ
แลดูดีอ่ะ หน่ออวบเงี้ย แตกหน่อแตกกอ ประทับใจ
พี่ใช้อะมิแนกเนี่ย พี่ใช้ยังไงคะกับแปลงนั้นนะคะ
พี่ใช้อย่างเม็ด อะมิแนกเม็ด
อืม
โรยพื้นดิน
หว่านเลย
หว่านเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้อะมิแนก อะมิแนกพอพอโว
ค่ะ
ที่เป็นน้ำน้ำอะนะ
ค่ะ
ผสมน้ำแล้วก็ฉีดตามใบ
อืม
ปีเนี้ย พี่กะแล้ว พี่เหลือกินแล้ว จะฟันกำไรแล้วปีเนี้ย
น่าจะได้สักเท่าไหร่
ยี่สิบตัน
ต่อ
ต่อไร่
ยี่สิบ ตันต่อไร่
พี่ว่า โอ้โห มันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม คุ้มได้ใจพี่เลย มันคุ้มมาก คุ้มสำหรับมันเขียวขึ้น ดีขึ้นแตกหน่อขึ้น
อือฮึ
ประทับใจพี่
อือฮึ
พี่ไม่คิดว่าอะมิแนกอ่ะ จะดีขนาดนี้
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ขนาดนี้
งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปชมแปลงกันได้ไหมคะที่ใช้
ได้เลย
ค่ะ ถ้าเขาบอกว่าดีขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่ามันเจ๋งขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ การที่ใช้อะมิแนกไป เดี๋ยวเราไปชมแปลงของพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ โอ้ อันนี้ที่ที่แปลงที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะเนี่ยพี่
ใช่ใช่เนี่ยที่เห็นว่ามันตายกอขนาดนี้ หนอนลงเนี่ย เป็นที่เป็นที่หนอนลงเนี่ยจะตายยอดลงไปลงไป
หนอนลงเลย ย่อยลงไปอะนะที่บอกอะนะคะ
ย่อยลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
โอ้ยอย่างนี้ลงทุนใหม่เลยเนาะ
ไม่โตเลยใช่ใช่
เอาแล้วอันฝั่งนี้แล้วคะที่ใช้ใช่ไหมคะพี่
ฝั่งนี้ที่ใช้เนี่ยโหเห็นไหมความแตกต่างต้นมันอวบเนี่ย
อวบนะ
อวบแล้วมันต้นใหญ่โตไวแตกกอเนี่ยพี่จะฟันให้ดู
อือฮึ โอ้
อยากดูไหม
โห อันนี้มันแค่ อันนี้อ้อยพร้อมกันเหรอคะ โหนี่เพิ่งต่ำแค่นี้เองเนาะ
อ้อย เหมือนกันใช่
แล้วดูอันนี้
มันอวบมันโต
นี่คือที่เราใช้อะมิแนกกันนะพี่
อ่า ใช่ใช่
มันดีขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันดีขนาดนี้แหละ
โอ้โห
ลองดูไหมดูไหมพี่จะฟันต้นให้ดู
อ่ะ เอาลองดูหน่อยสิครับพี่ว่ามันอวบอ้วนอั้นเนี่ยมันเป็นยังไง
นะก็ต้นมันใหญ่เนาะ
โอ้โห มันสูงมิดท่วมหัวเลยนะคะเนี่ยพี่
ก็ต้นมันใหญ่โตไวเนี่ย
โอ้โห
ได้น้ำหนักแน่นอนเลยอย่างเงี้ย
ได้น้ำหนักดีใช่ไหมคะ
เออดีเลยฟันเลยเนาะ
ฟันเลยค่ะพี่ ลองดูซิว่ามันเป็นยังไง
ใหญ่นะถ้าอ้อยข้อใหญ่เนี่ยน้ำหนักต้องดี
อ๋อ อย่างนี้คือเขาเรียกข้อใหญ่
อ่าฮะอ้อข้อใหญ่ข้ออ่าข้อโต
ที่ว่าอั้นนะนะ โอ้โห
น้ำหนักดีอ่ะ
เนี่ยนะ น้ำหนักดีคือ
ไส้ตัน
ไส้มันจะตัน
อ้อยน้ำหนักดีต้องไส้ตัน
ไส้จะตันอย่างนี้เลยอะนะ
อ่าฮะใช่
มันอ้วนใหญ่จริงๆนะ
ความแตกต่างมันจะเรื่องนวล
เทียบกับแขนนี่พอกันเลยนะพี่ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่มันเสียหายกันบ้างดีกว่านะคะพี่
ไปพี่จะพาไปดูจะเห็นไปค่อยเดินนะโคก เห็นไหมความแตกต่าง
โอ้โหอันนี้ที่ที่ที่ไม่ได้ใช้อะนะ
อ้อยมันไม่ตาย
ในแปลงพี่เองอะนะคะ
ไม่ได้ใช้มันตายตอนี่นี่เขาเรียกตายตอตายตอตายตอ
อันนี้คือตายตอมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ที่ตายแล้งหรือหนอนคะเนี่ย
ตายแล้งเนี่ย
ถ้าอย่างนี้นี่พี่คิดว่ามันจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะเนี่ยพี่
ก็ถ้าลงทุนใหม่ก็เสียหายไปไร่ละห้าพัน
หายไปเลย
หายไปเลยไร่ละห้าพันจากที่เราที่แทนที่จะได้
ไปกับกออ้อยเลย แทนที่เราจะได้อะเนาะ
แทนที่เราจะได้
โหนี่แตกต่างชัดเจนเยอะมากเลยนะพี่
ใช่
นี่หายไปเป็นแถบๆเลยนะ
หายไปเลยตายไปเลย
โอ้โห แต่อันที่ใช้นี่มัน
มันดีอ่ะมันมันคุ้มมันคุ้มเนี่ยมันแตกมันไม่ตายไงไม่ตายกอ
อย่างนี้เงินเราก็ได้เพิ่มขึ้น
เงินก็ได้เพิ่มขึ้น
แต่อันนี้เสียหายไปเลย
เสียหายไปเลย
ค่ะหลังจากที่เรากลับมาจากดูไร่อ้อยของพี่เขาที่เขาใช้ไปแล้วนะคะโอ้มันสุดยอดจริงๆเลย ทั้งอวบทั้งอั้นนะคะ แล้วก็ใบเขียวมากๆเลยต้นใหญ่ต้นสูงเลยนะคะ แล้วก็ใบใสจริงๆ ทีนี้ว่าที่เราดูแล้วเนี่ยปัจจัยหลักจริงๆ น่าจะมาจากอะมิแนกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันคุ้มค่ามากน้อยจากที่เขาลงทุนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถามจากความรู้สึกตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่ว่าความรู้สึกอะมันคุ้มคุ้มแค่ไหนที่เราลงทุนไปพี่ คุ้ม
คุ้มมากๆคุ้มที่พี่ใช้อะมิแนกมาเนี่ย
อือฮึ
ก็เห็นความแตกต่างจากที่พี่ใช้กับพี่ไม่ได้ใช้แปลงที่พี่ใช้เนี่ยมันเขียวขึ้นปีนี้พี่กะและยี่สิบตันพี่ต้องได้
ต่อไร่
ต่อไร่
ยี่สิบตันเลย
ยี่สิบตันเลย
แล้วแปลงที่ไม่ใช้
แปลงที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เห็นแล้วมันน้อยมันบางเจ็ดตันเต็มที่แล้ว
อืม เจ็ดตันนี่คือเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วต่อไร่
ต่อไร่โอ้แตกต่างกันขนาดนี้ถึง
แตกต่างกัน
ประมาณสิบสามตัน
มาก ค่ะใช่
ห้าสิบไร่นี่ไร่ละยี่สิบตัน มันตกเป็นเท่าไหร่พี่
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาทเลย
หนึ่งล้านบาทเลยห้าสิบไร่ของพี่เนี่ย
และแปลงเนี้ย
แปลงนี้ก็สามแสนกว่าบาท
สามแสนกว่าบาทว่าแตกต่างกันถึงหกแสนกว่าเชียวเหรอพี่
ใช่เนี่ยพี่พี่ชื่นใจดีใจอันเนี้ยกูเหลือแล้ว <laughs> ต้องเอาเงินเหลือก้อนเนี้ยจะต้องไปใช้หนี้ได้ใช้หนี้ได้กินเหลือกินเหลือเก็บให้ลูกเรียน
อือฮึ อืม อืมท้ายนี้อยากให้พี่ฝากถึงเกษตรกรท่านอื่นที่กำลังประสบปัญหาแล้วต้องการแก้ไขปัญหาอย่างพี่เนี่ย
ปัญหา
ช่วยฝากบอกเขานิดนึงค่ะว่ายังไงดีคะ
เนี่ยแปลงแปลงเนี้ยลองใช้ของเขาก่อนเพราะเพราะความไม่เชื่อ
อือฮึ
ความไม่เชื่อว่าของเขาจะดีจริงหรือไม่พี่ก็ลองใช้เลยแค่ครึ่งนึง
อืม อืม
ก็เห็นความแตกต่างที่เห็นเนี่ยเขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวฉันเอาไปใช้มั่ง
ก็ได้ขาย
ได้ขายเลยตอนเนี้ยพี่ก็อ๋อเป็นธุรกิจแล้ววะ
อ๋อได้ธุรกิจมาอีก
ได้ ได้ธุรกิจตรงนี้ได้เงินตรงเนี้ยได้ได้จากในไร่แล้ว
ได้ขายเยอะไหมพี่
เยอะ
ได้ขายไปเยอะเลย
ตอนนี้ก็เป็นคันรถแล้ว
คันรถคันรถ
สิบล้อ
คันรถสิบล้อเลยเหรอคะ
อือฮะ
อืม
เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยอ๋อพี่ดีดแล้วว่าโอ้โหเนี่ยมีกำไรจากการขายตรงนี้แล้วมีเงินจุนเจือครอบครัว
อือฮึ
มีเงินใช้จ่ายอย่างสบายสบายไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
อืม ค่ะ แล้วนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของเกษตรกรนะคะ ที่ใช้วิธีการคำนวณต้นทุนในการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่คุ้มค่าเหมาะสมกับการลงทุนที่เราจะทำลงไปนะคะ ทีนี้เนื่องจากผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วนะคะ ยังมีอย่างอื่นอีกที่เป็นสิ่งดีๆในการแก้ปัญหาที่พี่จำเนียนสิทธิ์น้อยได้มาบอกกล่าวเราตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ Aminex พอฟาโวนะคะ จากบริษัท True Smart International นะคะ ไว้ให้กับพี่จำเนียนสิทธิ์น้อยในโอกาสนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงไปแล้ว สำหรับอาทิตย์หน้าเราจะพาไปที่ไหนอีกนั้น โปรดคอยติดตามชมกันแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันวันเพ็ญอู่สงและพี่จำเนียนสิทธิ์น้อยต้องขอลาไปก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกษตรร่ำรวย